Oceans, bow before me. Gales purify, sounding the death knell. My blade, purge all evil.
Mister Fantasy ตอนที่ข้อมูลเกมออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็สงสัยเนาะเขาไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนว่ามันเป็น leak จาก Official หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คือตัวผมเองเนี่ยพยายามนั่งหาเนาะในช่องทางหลักของเขา ทั้งใน YouTube เนาะสี่ช่องไอ้สี่ภาษาของมันนะอ่ะ หรือไม่ก็ X นะครับของ Wuthering Waves ผมก็ไม่เห็นเจอเลยว่ามันจะมีอะไรลงที่เกี่ยวกับ leak ตรงนี้ สามสิบวินาทีเนาะแค่คลิปนี้ ทำให้ผมเลื่อนไปเจอนะครับข้อมูลจากตัวของ X ของตา Geoff Keighley นะครับถ้าคือแกก็คือพิธีกรในงาน Game Award นั่นแหละนะครับเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงในวงการเกมเนาะอืม ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ confirm ได้เลยว่าอ่ามันมันมีการเป็น Official แน่นอนอ่าเพราะว่าอะไร คือการที่ตัวของผู้มีอิทธิพลทางวงการเกมขนาดนั้นเนี่ยได้ access เข้าไปถึงตัวละครใหม่ในเวอร์ชันที่กำลังจะมาถึงของเกมเราเนาะ แน่นอนเขาต้องได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของก่อนนะครับก็คือตัวของ Kuro Game เนาะ อ่ะแล้วอย่างหนึ่งคือข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากตัวของ Beta Test ผมจำได้ว่า Kuro เนี่ยยังไม่ได้เปิด Beta Test เนาะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะว่า leak ส่วนมากมันเกิดขึ้นมาหรือมันออกมาจาก Beta Test นี่แหละ คือ leaker ส่วนใหญ่ก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาเนาะอืมแต่ Kuro มันไม่ได้เปิด Beta Test ทำให้ leaker มันเอาข้อมูลออกมาปล่อยไม่ได้นะครับ ไอ้ข้อมูลที่ออกมาจากตัว Geoff เนี่ยมันออกมาจากตัวของ private server นะครับซึ่งได้ต้องได้รับอนุญาตจากตัวของ Kuro Game ให้เข้าไปถ่ายมาก่อน มันก็เลยสามารถเรียกได้ว่านั่นคือ leak Official เนาะเพราะว่าเขาฮั้วกันนั่นแหละ <laughs> ซึ่งผมว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมมองว่ามันคือการที่แบบปล่อย leak มาในจุดที่แบบพอดีอ่ะคือ อ่ะมันอาจจะเป็นปัญหาแหละตรงที่ว่าเขาปล่อยมาไม่ครบนะครับ คือมันปล่อยมาแค่เท่าที่ผมเห็นก็ Basic Attack ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตัวของ Ultimate เนาะที่ผ่า เขาเรียกว่าผ่าอะไรผ่าโลกเนาะ <laughs> นั่นแหละมันมันไม่ครบด้วยส่วนหนึ่งนะครับ มันเลยแบบส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมไม่ได้อ่าน leak อยู่แล้วโดยส่วนหนึ่ง แต่ผมมองว่า leak อย่างเงี้ยโอเค มันมันให้คุณดูรูปแบบของ skill นะครับหรือแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยช่วยประกอบการตัดสินใจเนาะคือผมมองว่าตัวผู้เล่นเองเนี่ยมันถ้าคุณต่อให้คุณไม่ได้อ่าน leak เลยแบบผมอะคุณก็น่าจะพอเดาได้ว่าตัว cartethyia มันสามารถที่จะทำอะไรได้ เธอจะต้องเป็นหนึ่งใน ดี พี เอส ลมนะครับที่ใช้ Aerosion Aero Erosion เป็นหลักอย่างแน่นอนนะครับคือถามว่า Aero Erosion มันคืออะไร มันก็คือไอสถานะพิเศษของธาตุลมนั่นแหละเหมือน Spectral Fasten อ่ะแต่เป็นธาตุลมประมาณนั้นเนาะอืม ถามว่าทำไมถึงต้องคิดอย่างนั้น คือณปัจจุบันเนี่ย Kuro Game มันพยายามนำเสนออ่าระบบ mechanic debuff ของเขานะครับที่เรียกว่า DoT อันใหม่ใช่ไหมล่ะให้กับตัวละครที่กำลังจะมาถึงหลายตัว คุณจะจับสังเกตได้ตั้งแต่ตอนที่ อ่าจะเริ่ม quest ของเรียซิต้าใช่ไหมล่ะ ตอนที่คุณเดินไปคุยกับ Shorekeeper นะครับใน Black Shores ถามว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้รับการอัปเกรด Spectro Rover นะครับขึ้นมาเป็นรูปแบบพิเศษมี Spectro Fasten ในงานแปะ ช่วงนั้นคนงงกันมากว่าเฮ้ยอะไรวะมันอัปเกรดทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอ่ะ ตอน สองจุดศูนย์ พอเริ่มเข้า สองจุดหนึ่งปุ๊บตัวละครใหม่นะครับก็คือฟีบี้ที่มาถึงเนี่ยตัวเธอทำงานกับ mechanic ที่เรียกว่า Spectro Fasten ในทันทีอ่ะ คุณจับสังเกตอะไรสักอย่างได้ไหม อ่ะ สองจุดศูนย์ ปุ๊บเขาให้ mechanic ใหม่ของ Rover มา สองจุดหนึ่ง ปุ๊บเขาขายตัวละครที่มี debuff นั้นเลยถูกไหม ดังนั้นเนี่ยการที่ Aero Rover มันถูกนำเสนอขึ้นมาใน patch สองจุดสอง นะ อืมมันมันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเหมือนกันว่าตัวละครในอนาคตมันจะต้องมีสักคนนึงแหละที่ใช้ Aero Erosion แน่นอนนะครับเพราะปัจจุบันมันยังไม่มีไงคุณอ่าปัจจุบันมันไม่มันมีแค่ตัวของชาคอน่าที่ใกล้เคียงใช่ไหมล่ะแต่เธอไม่ใช่ ดี พี เอส นะครับ อ่ะมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งทำให้ผมค่อนข้างมั่นใจว่า cartethyia เนี่ยจะต้องใช้ mechanic นี้แน่นอนต่อให้ผมไม่รู้ข้อมูลหลุดก็ตามแต่ อ่ะแล้วถามว่าถ้าเกิดทำอย่างนี้เนี่ยตัวคุโรเกมมันจะแย่ไหมนะครับในการที่จะปล่อย leak ออกมาเองแบบนี้สำหรับผมมันไม่เชิงเป็นเรื่องที่แย่คือถามว่าอ่ะปล่อยข้อมูลสินค้านะครับหรือตัวละครในอนาคตที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะส่งผลกับไอ้ตัวละครที่ขายใน patch ล่าสุดไหมล่ะ คือแบบคุณนึกสภาพแบบตัวตู้ของซานี่ยังไปมันไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับแม่งปล่อย leak ของ patch ต่อไปมาชาคอนน่านี่ไม่ต้องพูดถึงเอาโห <laughs> อ่ะแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเป็นการด้อยค่าตัวละครใน patch ปัจจุบันนะครับเพราะว่า ตัวซานี่เองก็ดีไซน์ดีใช่ไหมล่ะคนก็ชอบนั่นเยอะนะครับส่วนตัวชาคอนน่าเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ผมข้ามชาคอนน่าแล้วครับไปกด cartethyia อะไรอย่างงี้ อ่ะซึ่งตัวผมคิดว่ามันก็ก็ได้แหละแต่แบบ สำหรับผมมันไม่ได้เป็นการด้อยค่าชาคอนน่าคุณ มันเป็นการทวีคูณคุณค่าของเธอด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่แปะ Aero Corrosion ได้มันมีแค่คนเดียว <laughs> ก็คือโรเวอร์เนาะแล้วเขาเป็น heal ด้วยไงประเด็นน่ะ ซึ่งตรงเนี้ยอ่ะถามว่าคนเขาถามเอ้ยทำไมมันต้องมีปัญหาถูกไหมอ่ะเราไปตัวแปะ Aero Erosion มาแล้วอ่ะเราก็กดตัวของ cartethyia ได้เลยไงอืมอ่ะแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละคือถ้าเกิดคุณมีซานี่นะครับแล้วคุณมีตัวของ cartethyia ด้วยคุณไม่สามารถที่จะสลับเอาโรเวอร์ไปเล่นทั้งสองทีมพร้อมกันได้นะอ่ะ มันมันจะเป็นกรณีที่คล้ายกับในเรื่องของการที่ว่าคุณมีอังโกะเป็น main ดี พี เอส นะครับแล้วคุณมีตัวของ คาเมเลียเป็น main ดี พี เอส สันหัวมันไปสองทีมพร้อมกันไม่ได้ดังนั้นมันจะต้องกดใครสักคนมาแทนสันหัวนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือกดตัวเอาโรโกโกะนะครับหรือล็อกเคียเนี่ยมาแทนสันหัวในทีมของคาเมเลียแล้วเอาสันหัวไปเล่นกับตัวของเอ็งโกะอังโกะได้อ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นในกรณีนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คือเกมมันไม่ได้บังคับให้คุณมีทุกตัวละครนะครับแต่มันเป็นการพูดไกลๆว่าอ่ะถ้าคุณมีซานี่คุณมี cartethyia คุณจำเป็นจะต้องกดใครสักคนหนึ่งอ่ะไม่ฟีบี้ก็ต้องเป็นชาคอน่าเพราะไม่งั้นโลเวอร์มันสลับไปทั้งสองทีมไม่ได้ แล้วก็เป็นการตลาดแบบนึงเนาะที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็เอาเรื่องเหมือนกันดีกว่านะ อ่ะแล้วจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ได้เป็นการที่แบบเหมือนเป็นการด้อยค่าตัวละครเก่าๆของเขาเนาะเป็นการบีบบังคับให้คุณด้วยผมยังไม่ได้พูดถึงตู้รอบสองด้วยนะไอ rerun ที่กำลังจะมาในครึ่งหลังนะครับโอ้โหมึงดูดกูเต็มที่เลยจริงๆกับอีกผลหนึ่งที่ผมพอจะนึกออกก็คือเรื่องของการที่ว่า อ่ามันมีกระแสหนึ่งในอินเทอร์เน็ตผมมองว่าผมอยากให้คุณมองเป็นเรื่องตลกตลกขำๆแล้วกันนะอืมอยากให้คุณมองเป็นเคสศึกษาด้วยนะครับคือเรื่องของการที่มันมีแฟนๆกลุ่มหนึ่งเนาะของ HoYoverse นะครับ specific หน่อยก็คือของ Genshin นะ <laughs> อ่ะมันมีเหมือนกับกระแสหนึ่งที่ว่าเขาเขามาพูดมาว่าทำไมwuwaไม่ไม่โชว์ gameplay ของ cartethyia สักทีอ่ะกลัวเหรอแบบสเกิร์แบบดีเกินอะไรอย่างงี้อ่ะมันก็ออกแนวประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะซึ่งพอมันเป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบ <laughs> คือคือหลังจากที่มันมีกระแสเนี่ยแต่มันก็มีอ่าตัวเขาก็ลงนะครับตาเชฟมันก็ลงคลิป gameplay ของ cartethyia มาเลยนะครับเหมือนต่อยหน้าไปเลยอะไรอย่างงี้อ่ะ ซึ่งแบบคือคือผมผมเข้าใจนะในมุมมองของแบบคนที่ชอบสเกิร์มากๆแต่ถ้าเกิดผมเป็นคนนั้นอ่ะผมเห็น gameplay cartethyia อย่างเงี้ยคือคือผมไม่พูดอะไรแล้วล่ะ <laughs> ก็ มันเหมือนคุณเทียบกราฟิกของเกมตลับกับเกม พี เอส ทู อ่ะคุณมันค่อนข้างต่างกันเยอะนะ <laughs> อ่ะซึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นไหมมันดูตลกใช่ไหมล่ะอ่ะ แบบแต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณศึกษาไว้ก็คือเรื่องของการที่ว่าไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ยมันไม่ควรจะไปทำที่ไหนนะครับโลกออนไลน์ก็แล้วแต่มันทำให้ commu หรือตัวคุณเองมันดูแย่ด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมล่ะอืม commu wuwa เนี่ยเป็นหนึ่งใน commu ที่ผมรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่า commu ของตัวเองเนี่ยดีกว่า Genshin Impact นะครับ ซึ่งมันก็อ่ะมันก็อาจจะจริงก็ได้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยคุณต้องไม่ทำตัวแบบเดียวเขาก่อนนะครับคือถ้าคุณมองว่าเขาแย่คุณต้องไม่เป็นแบบเขาอะ การตีกันในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะใช่ไหมนอกจากความสะใจที่ได้เมื่อคุณชนะเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นหรอกค่ายเกมมันไม่ได้มอบป้ายชื่อสีรุ้งให้คุณซะหน่อยนะครับถ้าคุณชนะถึงทำอะไรได้ ดังนั้นก็อย่าไปทำถือว่าเป็นกรณีเคสตัวอย่างแล้วกันเนาะอืม ถ้าคุณยังฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างจะแปลกใจเลยนะแบบคุณมาลึกเหมือนกันนะ <laughs> คือจริงๆเนี่ยมันคุณอาจจะเห็นแล้วว่าตัวผมเองหายไปจากช่องประมาณสิบวันนะครับไม่ใช่หรอกส่วนหนึ่งก็ติดเกมอื่นด้วยนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ที่จะทำอยู่สองคลิปเนาะ คลิปแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของ anniversary ของเราเนี่ยแหละหนึ่งครบรอบหนึ่งปีนะครับส่วนคลิปนึงจะเกี่ยวกับ Mister Free to Play เนาะไอ ไอ ดี เริ่มต้นใหม่ของผมนั่นแหละ เป็นคลิปเกี่ยวกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุก map ในเกมนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจะได้กี่เพชรเนาะ ก็เป็นประสบการณ์จากผู้เล่นเก่าที่มาเล่นใหม่ครั้งหนึ่งเนาะอาจจะประมาณนั้น ก็นั่นแหละขออนุญาตไปทำคลิปต่อก่อนนะครับรอดูกันได้นะเนาะไปละ